ค่ะคุณครูผู้ฝึกสอนนะคะ นางเจนสุดาสันติไพบูลย์ค่ะ นางสาวชนัดดาเสริมศรีค่ะ ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้เป็นกำลังใจให้กับเด็กๆของเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะขอกราบขอบพระคุณนางสาว ธัญกาสุขเกษมนะคะหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก2ของเรานะคะที่ให้เกียรติมอบรางวัลค่ะ
ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการแสดงของนักเรียนชั้นอนุบาล 2 ค่ะมาแสดงในชื่อชุดว่า รักแม่เท่าฟ้ามหาสมุทรค่ะ โดยรายชื่อนักแสดงมีดังนี้นะคะเด็กหญิงประภัสสรเพียรวิทยากูลเด็กหญิงชุติรัตดาพันภักดีเด็กหญิงวรสาดิเกศรเด็กหญิงมาสินีเงินงามเด็กหญิงพัชราภาเครือสวัสดิ์เด็กหญิงกัญญาพัฒน์สามหมอเด็กหญิงเพ็ญนภาวรสารเด็กหญิงณชาคงสมโอดครูผู้ฝึกสอนนะคะนางสาวธมนวันพุ่มผลและนางสาวสุวรรณภายาพิมลค่ะ
เด็กๆอยู่กับคุณพ่อคุณแม่อยู่กับคุณแม่เลยนะคะ การแสดงชุดนี้จะเป็นการแสดงชุดสุดท้ายนะลูกเด็กๆอยู่กับคุณแม่นะ เราใช้ระยะเวลาในการซ้อมไม่ถึง1 เดือนนะคะเพื่อที่จะทำการเซอร์ไพรส์ให้กับคุณแม่ทุกๆท่านนะคะได้ชื่นอกชื่นใจว่าบุตรหลานของท่านก็เป็นเด็กที่กล้าแสดงออกนะคะและถ้าบุตรหลานท่านใดนะคะที่กล้าแสดงออกก็มากระซิบบอกคุณครูประจำชั้นได้นะคะในโอกาสต่อไปน้องก็จะได้ขึ้นแสดงนะคะ เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ
คนคนนี้ที่มีความหมายยิ่งใหญ่ที่รักหมดเต็มหัวใจให้ฉันตลอดเวลา คนคนนี้อบรมสิ่งดีล้ำค่าสั่งสอนด้วยใจเมตตาความรักไม่เคยน้อยไป แม่ของฉัน มีแต่ ใจที่ให้ แผ่นฟ้าแม้จะกว้างไกล รักแม่กว้างใหญ่กว่านั้น ไม่จากไปไหน เมื่อยามที่ฉันไว้วันแรงใจหล่อเลี้ยงทุกวัน ลูกซึ้งและขอบพระคุณ จะตอบแทนความรักที่แสนยิ่งใหญ่ที่มีให้เต็มล้นใจจึงทดแทนค่าสิ่งนั้น จะกี่วัน กี่เดือนกี่ปีพ้นผ่านให้รู้ว่านานเท่านานไม่คิดลืมค่าน้ำนม แม่ของฉัน มีแต่ใจที่ให้ แผ่นฟ้าแม้จะกว้างไกล รักแม่กว้างใหญ่กว่านั้น ไม่จากไปไหน เมื่อยามที่ฉันไว้วันแรงใจหล่อเลี้ยงทุกวัน ลูกซึ้งและขอบพระคุณ แม่ของฉัน มีแต่ใจที่ให้ แผ่นฟ้าแม้จะกว้างไกล รักแม่กว้างใหญ่กว่านั้น ไม่จากไปไหน เมื่อยามที่ฉันไว้วันแรงใจหล่อเลี้ยงทุกวัน ลูกซึ้งและขอบพระคุณ จะตอบแทนความรักที่แสนยิ่งใหญ่ที่มีให้เต็มล้นใจจึงทดแทนค่าสิ่งนั้น จะกี่วัน กี่เดือนกี่ปีพ้นผ่านให้รู้นานเท่านานไม่คิดลืมค่าน้ำนม
ขอเสียงปรบมือให้กับนักเรียนชั้นอนุบาล2อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ฮัลโหลลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญนางสาวฉัตรสุดาทองเหี่ยว หัวหน้าฝ่ายชุมชนนะคะ เป็นผู้มอบรางวัลให้กับนักแสดงค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
เด็กตัวน้อยๆของเรานะคะ มีความสามารถ แล้วก็ฝึกซ้อมใช้เวลานิดเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะสังเกตได้เลยนะคะ จากตามป้ายที่ครูได้ติดไว้ด้านหน้าโรงเรียนนะคะ ในทุกๆปีเราจะมีการเข้าร่วมแข่งขันงานมหกรรมวิชาการนะคะ ทั้งในระดับภาคกลางแล้วก็ในระดับประเทศนะคะ แล้วก็จะได้รับรางวัลกลับมาในทุกๆปีนะคะ ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนะคะ ของผู้ปกครองของคุณครูนะคะ แล้วก็ของเด็กๆด้วยนะคะ